สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมจะมาเล่น The Legion ในด่าน อนุบาลเบคแฮม ผมโคตรไม่ชอบด่านนี้เลย มันหาคนยากมาก หาคนสิ ไปหลบอยู่ไหนเอ้ยผมได้ยินเสียงเครื่อง อยู่แถวนี้แหละ แถวนี้แถวนี้แถวนี้ เจอแล้ว น้องดำ เปิดพลังไปทีนึง หาคน น้องดำนี่ชื่ออะไร เอ้า เจอคนที่สอง มีอีกไหม มีไหม ไม่มี โอเค ติดสถานะเลือดท่วม2คนแล้ว ถ้าเกิดติดสถานะเนี่ย ถ้าเราฟันเขาอีกรอบนึงทีเดียวเขาจะตายนะ วันนี้เรามีคุณอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยยังไม่ได้แนะนำเลย เจ๊ เล่นผมแล้ว พังไม้ไปก่อนนะครับ ตามเจ๊ก่อน เจ๊แกชื่ออะไรเนี่ย เดี๋ยวฟันก็รู้ เจ๊คอเด็ด นี่ลงไปด้านล่าง คอเด็ดหนีไปไหน โอ้แต่ยากไปแล้ว ไม้ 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 เอาเขาไม่วนไม้ป่ะ โอ้เนี่ย วนเนี่ย สายวนพังไม้ก่อนแล้วกัน ไปไหนเนี่ย ตามรอยไป โอ้ สายวนที่แท้ทูน พับไม้ <laughs> พับไม้หลบอีก โอ้ยคุณ ให้ผมตีหน่อย นะ คุณบูลลี่ผมอะ คุณเอามีไฟฉายมา คุณมีไฟฉายนะ คุณอะไรเนี่ย ใส่ไปทีนึง เรียบร้อย อ๋อ คุณชิบะ โอเค แขวนคุณชิบะก่อน เขายังไม่ปั่นเครื่องกันเหรอ คุณชิบะ อยู่ด้านบนนะ เดี๋ยวก็มีคนมาช่วยแหละ ผมขอหาคนอื่นก่อน นะ เสร็จแล้วเครื่องนึง อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย คือลีเจียนไม่ได้เปิดพลังแล้วก็ตีคนเนี่ยหาคนไม่เจอนะเนี่ย ผมไม่ได้เอา perk ที่เอาไว้ช่วยหาคนด้วย เอาลุย อยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอเลยครับ แล้วผมเอาโมลี่มาด้วยนะวันนี้ กะว่าแบบ อยากเห็นแบบ skin ใหม่ The Legion ฆ่าคนเจอแล้วเจอแล้ว โอ้เสื้อไฟด้วย เสื้อไฟนี่คอเด็ดนะ กันหน้าต่างไปดี เขาไม่วนแล้วว่ะ โอ้เขาช่วยเพื่อนเรียบร้อยแล้วด้วย เจอคนหนึ่งเจอแล้ว เจอเม็ก เรียบร้อย คุณเม็ก คุณซันต้า เอาเม็กก่อนแล้วกัน คุณแม็กนี่สายวนไหมเนี่ย มาอะไรอะไร จะมาช่วยเพื่อน ใช่ไหม เออ โดนไปทีนึง โอ้คุณยูนิคอร์น คุณยูนิคอร์น หัวม่วงมาเลย ตามก่อน คุณยูนิคอร์น เขาเอากล่องเครื่องมือมาด้วย กล่องเครื่องมือ ถอนฮุกเร็วนะ กล่องเครื่องมือเนี่ย ไล่ล่าไป กันหน้าต่างไปที่ อยู่ไหนเอ่ย โอ้ย คุณเจอ คุณเมก คุณซันต้า คุณซันต้า คุณจะวนไม้ไหม คุณโดนอีกทีเดียว คุณตายนะ คุณโดนโมลี่เลยนะ หนีให้สุดนะคุณ เรียบร้อย พับไม้ไปทีนึง เอ้ย ตายยาก โอ้ย เออ โดนไปดอกหนึ่ง เอ้า ไม่ใช่คุณซันต้าเหรอ คุณซันต้าแหละ ผมยังไม่ได้แขวนเขาเหรอ โอเค ลืมไปแล้ว โอ้ เสร็จไปเครื่องแล้ว โอ้ เหลือ2เครื่อง <laughs> ชิบหายแล้ว ผมยังไม่ได้ไล่ใครแบบ จริงจัง โอ้ย อยู่ไหนกัน ลำบากจริงๆ หาไม่เจอ เขาน่าจะมาช่วยเพื่อนแหละ ไม่ เราจะไม่เฝ้า เจอแล้ว แปลว่าคนนี้คือคุณอินดี้ใช่ไหม เอาเจอคน เอา ก็มาเลยครับ ขอจิ้มสักที อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง ขอจิ้มทีนึง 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 คุณชิบะ อ๋อ คุณชิบะใช่ไหมโดนแขวน เออ คุณเซนต้ายังไม่โดน เนี่ยเขากำลังจะไปช่วย กำลังจะไปช่วยคุณเซนต้า เรียบร้อย ช่วยแล้ว ช่วยแล้ว ผมตามคุณเซนต้าได้เลยไหมเนี่ย เลือดใคร อ้าว รักเพื่อน คุณอินดี้ คุณรักเพื่อนเหรอ ตามมันลอยไป โอ้โห ลอยวิ่งยาวเลย ลอยยาว8เมตร มา <laughs> ได้ค่าแล้วหน่อย โอ้โห บนบ้าน บนบ้าน คุณซันต้า วาระสุดท้ายของคุณแล้ว พับไหมไม่คุณ อ๋อ ไม่พับ ท่านคุณก็ตาย ตายยากไปแล้วด้วย โมลิสิครับ โอ้ย skin ใหม่ โคตรเท่ ถือมีดปอกผลไม้ นี่จิ้มจิ้มโอ้ยเสื้อแบบคนตัดอ้อย คนตัดอ้อยหญิง เป็นชาวไร่ ชาวไร่เซอร์ มาเจอใครคุณส โอ้คุณสได้แล้ว คนนี้คนอะไร อ๋อคุณชิบะคุณชิบะ คุณชิบะเจ็บด้วย โดนไปที โมลิสิครับคุณชิบะ หลอกไปก่อนหนึ่งที ที่กดไม่โดน โอ้โหมีภาพน่ากลัว ไม่ให้คนดูไม่ควรดู จิ้มเข้าหัวใจ นอนครับคุณชิบะ นอนเร็วอีสปอร์ต นอนสองแล้ว เหลือคุณอินดี้กับคุณยูนิคอร์น หาก่อน สองคนนี้เนียนจัดๆไปอยู่ไหน อยู่ด้านล่างมั้งเนี่ยผมได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟ ปั่นไฟอยู่แน่นอนเลย ปั่นไฟเหรอ ผมกระทืบไม่ได้เลย อยู่นี่ป่ะเฮ้ยเจอ เรียบร้อยคุณดี้ ตาคุณแล้ว ทางนี้แน่นอน คุณอินดี้ กองไฟยาว8 เมตร นั่น น่ะคุณเอาไฟฉายมาส่องผม โอ้โห ลิ้นรัวเลย ฝั่งไหนไปไหนไปไหนไปดีเนี่ยตายยากเรียบร้อยตาย ครั้งแรกใช่ไหมคุณ แขวนไปครั้งแรก มีเพื่อนเขาไหมเนี่ยจะมาช่วยไหม อยู่บนตะขอไปก่อนนะคุณอินดี้ มา อ๋อไม่ใช่ คุณอินกายใช่ไหม <laughs> ผมเรียกอินดี้มาตั้งนานโอ้คุณอินกาย ผมเปลี่ยนชื่อให้คุณแล้วกัน เฝ้าดีไหมเนี่ย เฝ้าแหละเหลือตัวเดียวไม่อยากให้เขารอด ผมลืมไปอีกแล้วว่า ผมเอา perk ปิดเครื่องมา มันจะกระทืบไม่ได้ อยู่แถวนี้แหละ คุณยูนิคอร์นคุณอยู่ไหนคุณไปซ่อนอยู่ไหน คุณจะหนี The Legion เหรอ แวบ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 มาแล้วเจอแล้ว โดนไปทีคุณยูนิคอร์นคุณไม่ยอมไปรักษาก่อน คุณก็นอนสิครับคุณอินกาย ฆ่าคุณอินกายก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเขามีลุกเอง แขวนคุณยูนิคอร์นก่อน แล้วก็ไปฆ่าคุณอินกาย ฟะ หลบได้ แทงเข้าที่มือผลักออก จับขาลากมาแทง เข้าหัวใจ ตายโคตรเท่ อ้าว นอนสิครับ GG นะครับผม ตายกันแล้ว <laughs> ไปครับ หมดพลังก่อน เก็บ4บะหมี่เกี๊ยว โอ้โห แรงอะไรกันบ้างเนี่ย โอ้โหแรง2แรง2แรง4แรง6โมริก็มา โอ้เขาไม่ค่อยได้เอาของกันมาเลยเหรอ GG นะ โมริโคโกโร่ <laughs> เป็นนักสืบ อุ๊ยอะไรเนี่ย ข้อความผมอ่านไม่ออกอะ อะไรมันฝรั่ง